วันนี้น้องฟ้าเลยลองจำลองค่ะ ลองแบกกระสอบน้ำหนัก 40 กิโลกรัมเท่ากับน้ำหนักตัวคนที่หาย ดูซิว่าถ้าสมมุติหอบของ หนัก 40 กิโลกรัมเดินผ่านเส้นทางตรงนี้ มันจะเป็นจุดสนใจไหม คือจริงๆอ่ะ อันนี้เป็นไฟของกล้องนักข่าวนะคะ แต่ถ้าปกติแล้วเนี่ยตอนกลางคืนสมมุติถ้ามีการอำพรางศพในตอนกลางคืน
มองไม่เห็นเลยฮะ
มันมืดค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณใกล้เคียงกับจุดพบศพนะครับซึ่งเป็นพื้นที่เปลี่ยวอยู่นอกชุมชนนะครับและจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเดินย้อนไปด้านหลังนะครับทะลุป่าอ้อยจะสามารถไปโผล่ที่คอกวัวนะครับซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่ผู้สูญหายไปดื่มเหล้านะครับซึ่งระยะทางห่างจากจุดนี้ 6.6 กิโลเมตรนะครับถ้าหากว่าเดินเท้ามาเนี่ยจะใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะครับกว่าจะมาถึงจุดนี้และตอนนี้นะครับผมจะมาจำลองให้คุณผู้ชมเห็นนะครับว่ากระสอบปุ๋ยใบนี้นะครับเราได้ใส่เสื้อผ้าและน้ำหนักต่างๆเข้าไปเนี่ยน้ำหนัก 40 กิโลกรัมนะครับซึ่งเท่ากับน้ำหนักตัวของผู้สูญหายเดี๋ยวเราจะมาจำลองครับว่าถ้าหากว่ากระสอบน้ำหนักตัวขนาดนี้เท่าน้ำหนักผู้สูญหายเนี่ยผู้ชายคนเดียวนะครับถ้าหากว่าจะเอาศพมาอำพรางเนี่ยจะสามารถทำได้หรือไม่จะสามารถยกไหวหรือไม่ครับ
คุณผู้ชมฮะอันนี้คือต้องจำลองแบบด้อมๆมองๆสมมุตินะคะว่าถ้าคนร้ายตั้งใจจะเอากระสอบเนี่ยมาโยนทิ้งเอาไว้ตรงนี้ จุดที่จะต้องเอาไปโยนทิ้งไว้ ไม่ใช่แค่ขับรถจอดแล้วก็โยน แต่น่าจะต้องแบบอุ้มอะค่ะแล้วก็เอาเข้าไป
อืม
อำพรางเอาไว้ด้านใน ซึ่งตอนนี้ไอ้ต้นหญ้าอะไรเป็นกองฟางหมดแล้วเนาะ
อืม
ตอนนี้ เราได้นำกระสอบนะครับมาทิ้ง ที่จุดเกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศโดยรอบว่าเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศจริงๆฮะช่างภาพครับปิดไฟหัวกล้องครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม บรรยากาศโดยรอบ รอบทิศทางฮะ ค่อนข้างที่จะมืดนะครับคุณผู้ชมตรงนี้เป็นทางเป็นถนนนะฮะ ค่อนข้างที่จะมืดรายล้อมไปด้วยป่าอ้อย ไม่มีบ้านเรือนคนเลยฮะ ไม่มีบ้านคนเลยดังนั้นนะครับถ้าหากระยะเวลาชั่วโมงครึ่งจากจุดสุดท้ายที่มีพยานเห็นมาถึงจุดนี้ถ้าหากเดินเท้าเนี่ยจะใช้เวลา1ชั่วโมงครึ่งเป็นไปได้ว่าถ้ามาถึงตอนกลางคืนลักษณะบริเวณโดยรอบมืดนะครับเป็นไปได้ว่าถ้าคนร้ายนำศพมาทิ้งตอนนั้นจะไม่มีใครพบเห็นอย่างแน่นอนครับ
ที่บอกว่าไม่มีคนพบเห็นอย่างแน่นอน เพราะว่าไม่มีบ้านคนแถวนี้ค่ะ เป็นนาหมดแล้ว แล้วเกี่ยวหมดแล้วใช่ไหม
แล้วก็เกี่ยวไปหมดแล้ววงจรปิดก็ไม่มีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีใครมานอนเฝ้าที่เถียงนาถูกไหมฮะแล้วถนนเนี่ยถ้าทีมงานคัดช็อตตอนที่น้องฟ้าปิดไฟหัวกล้องเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันมืดตึ๊บไปหมดเลย เนี่ยฮะคุณผู้ชมเห็นไหมข้างหน้านี่คือรถของทีมข่าวที่มีการจอดเอาไว้มันก็ยังมีการเปิดไฟอยู่แต่นอกนั้นคือมืดไปหมดเลยฮะคุณผู้ชม แล้วก็ไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นแล้วคนร้ายเองอาจจะไม่ได้แบกมาก็ได้อาจจะเอารถใส่รถมาแล้วก็มาทิ้งไว้ไกลๆจากจุดตรงไหนสักจุดหนึ่งจุดที่ตัวเองฆ่าก็เป็นไปได้ หรือเอาแหละสมมติฐานที่วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปเก็บพวกกระสอบปุ๋ยเก็บ DNA ต่างๆที่ตรงคอกวัวน้องฟ้าบอกว่าถ้าเดินลัดเลาะมาไม่ออกถนนใหญ่ เดินมาตามป่าอ้อยมันก็จะมีจุดลัดที่มันระยะเวลาย่นระยะเวลาได้มากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มีการบอกเหมือนกันว่าตอนนี้ตำรวจก็คงยังพุ่งเป้าตีแค่ไปจากกระสอบที่เจอ ว่ามันไปตรงกับใครบ้างมันดันไปเป็นอาหารเลี้ยงวัวซึ่งทางด้านของคอกวัวมันมีกระสอบตรงนั้นอยู่พอดี